บุญมากล้นกุศลมหาศาลขอเชิญเที่ยวงานประจำปีวัดสันติวิหารตำบลโคกตูมอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อร่วมบูรณะอุโบสถและงานบรรจุอัฐิคุณพ่อเตี้ยภายในงานพบกับร้านค้าสวนสนุกศิลปินดังชมฟรีทุกค่ำคืนและร่วมลุ้นรางวัลกับตักไข่การกุศลลุ้นรางวัลใหญ่รถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับลิเกคณะสอนรามน้ำเพชรเต็มวง
ลิเกดีผลงานก็มากมายถ้าถูกใจหาเราไปไม่ผิดหวังตอนทางย้อนมาพบกันอีกคนเราช่วยดนลิเกดีให้
วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับรำวงย้อนยุคสอนสุพรรณโชว์
ว่าต้องละมาห่มผ้า หน้าฟ้าให้ไปพิงฟ้า ผมหน้าผู้หญิงละเขาให้ไปอิงละอีกพอผู้ใหญ่ ถ้าพี่หนาวใจแล้วใครจะให้ละพี่ก็
วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับเสกไฮโลก๊อปปี้โชว์
โอ้ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจที่ทำลงไปและถูกแล้ว
วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับเฟิร์สพรชิตาเต็มวง
เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังกะพา
วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับเพชรพุ่มพวงดวงจันทร์
พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนีพิษภัยที่ผจญ
ปิดท้ายงานวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับไหมไทยหัวใจศิลป์เต็มวง
นี่คือจอมยุทธเด แต่ละมือแต่ละเว้นบ่เฮ็ดหยังฝึกกำลังภายในไว้กันน้ำตาพังที่เจ้าทาง เอิกใส่ไว้ยัง
ติดต่อร้านค้าโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ คุณหนึ่ง บอกเลยงานนี้ห้ามพลาด
เราต้องจุดเทียนจุดธูปถึงจะเต็มรูปแบบการทำบุญ กลิ่นธูปควันเทียนลอยกรุ่น กลิ่นธูปควันเทียนลอยกรุ่นไหว้พระทำบุญด้วยดอกไม้ธูปเทียน